ทำไมต้องลองขี่ก่อนซื้อจริงกันนะครับ ถ้าผมมาทดลองขี่แล้ว ยังไม่ซื้อได้ไหม
แตะทีเดียวแล้วปล่อยรถจะติดเอง ลองกดครับกดแล้วปล่อยเลย
อันนี้คือครั้งแรกเลยที่นั่ง Burgman ผมตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมมันนั่งสบายนะ วันนี้เรามางาน Demo Day ของบ้านซูซูกิพัฒนาการนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญ คนที่รู้ทั้งเรื่องเครื่องทั้งเรื่องโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สนใจมอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ เซลเอครับ เซลเอซูซูกิโมโตเซลบิ๊กไบค์พัฒนาการครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาถามเซลเอว่า ในงาน Demo Day วันนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับ
พิเศษเลยนะครับ งาน Demo Day ชื่อบอกอยู่แล้วว่า demo เรามีรถให้ทดลองขับ กันแบบ
โอ้
จอดเรียงตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รุ่น
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเราควรจะทดลองก่อน
ทำไมถึงต้องทดลองขี่ก่อนซื้อจริงใช่ไหมครับหนึ่งเลยครับ มันต้องลองก่อนว่าเราเราชอบไหม เราทดลองขี่แล้วมันเหมาะหรือเปล่า
อ่ารถรุ่นนี้แบบนี้มันเหมาะกับเราไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แบบต้องเหมือนค้นหาตัวตนนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะไม่ใช่ว่าซื้อรถไปแล้วแบบ เอ้ย พอซื้อมาฉันไม่ถูกใจเลย อยู่ดีอยากจะเปลี่ยนกลางคัน เอาคันนี้มาแล้วอยากจะเปลี่ยนคันแล้วมันเปลี่ยนลำบากด้วย
ครับผม อีกคำถามนึงที่สำคัญมากๆครับที่ทุกคนอยากถามผมถามแทนเลยแล้วกันว่า
ครับ
ถ้าผมมาทดลองขี่แล้ว ยังไม่ซื้อได้ไหม
ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องมาขี่แล้วซื้อคือ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ hard sell ขนาดนั้น พูดตรงๆเลย
อ่า
ต้องการต้องการให้ทุกคนได้รับโอกาส
คือเหมือนอ่า อ่าได้ข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วค่อยตัดสินใจ
ได้ แล้วก็ตัดสินใจครับ
ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อดีจริงๆครับ แล้วอย่างวันนี้เองทางซูซูกิมีโปรโมชั่นพิเศษหรือมีอะไรยังไงมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ที่สนใจไหมครับ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับสำหรับถ้าท่านใดที่สนใจรถ Big Bike Suzuki นะครับ ถ้าท่านมาจองในงานก็จะมีของแถมพิเศษให้อีกมากมายเลยทีเดียว
โอเคแล้วอย่างรถที่น่าสนใจครับสำหรับซูซูกิแนะนำตัวไหนครับลอง
ที่น่าสนใจนะครับ
พาชมนิดนึง
ฟังน่าสนใจจากวันนี้เลยแล้วกัน วันนี้เลยเจ้าคิวทองคันนี้เลยครับ
ครับผม อ๋อแสดงว่ามีคนมา demo เยอะมาก
ใช่คิวทองเลยต่อคิวกันเป็นสิบเลยคันนี้สำหรับ
อืม
Suzuki V strom หนึ่งพันห้าสิบ xt ครับ พี่ใหญ่ Big Touring ของค่าย Suzuki
อ๋อตัวนี้จุดเด่นคืออะไรครับ
จุดเด่นเลยนะครับคือคันนี้
แม่
เป็นรถ touring ที่เสริมสมรรถนะเทคโนโลยีเข้ามาแบบเต็มรูปแบบ ต่างก็คือเป็นต่างจากตัว
อืม
V-Strom พันเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ถึงจะเพิ่มมาแค่ ห้าสิบ ซีซี แต่เทคโนโลยีที่เพิ่มไม่ให้เข้ามานี่คือเกินเกินร้อย
สวยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูซะหน่อย
ใช่ ได้ครับ เป็นคันนี้เป็น Easy Start ครับ Easy Start คือแตะทีเดียวแล้วปล่อยรถจะติดเอง
ครับผม
ลองกดครับกดแล้วปล่อยเลยได้ครับ
อืม
สตาร์ทติดง่ายครับ
เสียงนุ่มครับเสียงนุ่มด้วยคันนี้ นี่
ดุดันมาก
ไม่ธรรมดาครับ จองเลยฮะ
จองเลยไหมครับ
แม่ ไม่ hard sell ครับจองเลย ยกตัวอย่างโปรโมชั่นหน่อยครับถ้าคันนี้เป็นจุดเด่นเนาะโปรโมชั่นคันนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ คันนี้เป็นยังไงโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาท gift voucher นะครับ gift voucher สองหมื่น บาท
โอ้
ฟรีจดทะเบียนพรบฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเลยนะครับและ
โอ้
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
พิเศษสุดสำหรับเดือนนี้โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT รับไปเลยครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
โอ้น้ำมันกำลังแพงนะช่วยได้ช่วยได้
ใช่ครับช่วยได้เยอะเลย คันนี้ก็ ลูกค้าขวัญใจลูกค้าทุกคนเหมือนกัน เป็นตัวสปอร์ตคลาสพันคันเดียวในรุ่น
อืม
คลาสพันสปอร์ต full fairing สปอร์ต replica
ดูท่าแล้ว
โอ้ยดูดีต้องมีไว้ประดับบ้านแล้วครับ
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย ดูแล้วไม่เมื่อย
ดู ผู้ประชนหรือเปล่า <laughs> ดูเราไม่
สงสัยจะไม่ใช่แนว โหแต่น้ำหนัก น้ำหนักได้ครับน้ำหนักได้คันนี้
ใช่ครับน้ำหนักเบาเบาหวิวเลย เจ้าตัวนี้มีนามว่า Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน ใช่ครับเป็น ตัวที่ถอดแบบมาจาก MotoGP Suzuki จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์
อืม
เป็น สิงห์สนามที่แท้ทรู
อืมตัวนี้เหมาะขี่ในสนามจริงๆแล้วที่ผมสนใจผมสนใจตัวนี้ครับ
คันไหนครับ
นี่นี่สีเทานี่เบิกแมนเบิกแมน
แหมเดินข้ามกันไปเลย แหม ใช่ครับมองข้ามไม่ได้สำหรับสกูตเตอร์คลาสกลาง
อือหือ
big scooter สี่ร้อยซีซี
โอ้โห พูดถึงจริงๆนี่นั่งแล้วสบายกว่าคือ เบาะมัน
ใช่ครับ
ไม่ใหญ่เกินไป
บ่อนี่ บ่อเขาเรียกว่า
ถ้าเทียบกับบางยี่ห้อเมื่อกี้โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องพูดถึง
เบาะใหญ่กว่าเบาะใหญ่กว่าขาไม่ถึงอ่ะ คันนี้นี่แบบนั่งกำลังดีนะครับสบาย
ใช่ครับ ออกแบบมาแบบกำลังดีครับ
นี่ผมสูง สูงร้อยแปดสิบ ขานั่งแบบสบายๆนั่งแบบโอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดด้วยปี สองพันยี่สิบสอง เลย New Suzuki Burgman สี่ร้อย สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาสำหรับ New Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับจากตัวเก่าเลยหนึ่งคือ มี Easy Start เนี่ยสตาร์ทติดง่าย สองเลยมีดูระบบ Duo Spark ก็คือหัวเทียนสองเข็มต่อหนึ่งสูบ ทำให้สตาร์ทติดง่ายทำงานคู่กับ
อืม
Easy Start นะครับแล้วก็ สามเลยระบบไอเสียเป็นแบบ Euro ไฟว์ล่าสุดมาตรฐานไอเสีย
ฟังอยู่ครับนี่นี่ผมลองนี่ผมอึ้งมากตรงนี้มาดูมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ มีระบบเบรกมือครับ
ใช่ครับ
นอก
แฮนด์เบรก
นอกจาก นอกเมื่อก่อนเราจะเจอพวกนี้ในรถยนต์เฮ้ยมาแล้วมาบนมอเตอร์ไซค์แล้ว จอดปุ๊บอ่ะเบรกเลย
อ้าวแล้วถ้าตอนแบบออกตัวแล้วลืมอ่ะ
ลืมได้ไหม
ก็ลืมครับรถก็จะไม่ออกตัว
อ่า
ใช่
ป้องกันเพื่อความปลอดภัย
ใช่ป้องกันเพื่อความปลอดภัยหรือ
เราไม่ต้องมานั่งกำตลอดเวลา
ใช่หรือจะเป็นจังหวะแบบอ่าเราไปออกทริปขึ้นเขาลงเนินอะไรอย่างนี้แบบเจอจุดเจอจุดถ่ายรูปสวยๆเราอยากจะจอดแต่ว่ามันไม่ปลอดภัย
เออ ไม่ไปไม่ไป โอ้
เอาขาตั้งลงดึงเบรกมือจบเลยครับ
โหคันนี้แจ๋วคันนี้แจ๋วจริงๆครับบอกตรงเลยเนี่ย
รถไม่ดิ้นเลย
เอาหินไปก็ได้พกหินแมน
เออ โอ้ชอบชอบชอบคันนี้
ดูดูดูทรงแล้วชอบมากกว่า
ใช่ครับ
วี พันนะ
เออคันนี้คันนี้แจ๋วจริงชอบต้องมีเบรกมือโอ้โห
<laughs> ชอบเพราะเบรกมือเนี่ย
เนี่ยไม่ออกไม่ออกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดเยอะไปเดี๋ยวกลับกลับบ้านไปเลยนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ชอบว่ะคันนี้คันนี้
แวะนานเลยแวะนานนะคันนี้
คันนี้
แวะนาน
เออจริงๆนะเนี่ยนั่งสบาย
คันนี้คันนี้พระเอกจริง
อ๋อนี่ก็เป็นรถ demo ก็เกือบครบ
ครบทุกเกือบครบทุกคลาสดีกว่าครับ
ผมไม่ใช่แนวสายสปอร์ตซะด้วย
อ่าตัวนี้ไม่สปอร์ตจ๋าครับผม
อ่าตัวนี้ออกแนวเหมือน
เป็น
naked
น้องเล็กน้องเล็กจิกเซอร์สองร้อยห้าสิบ เอสเอฟ
อ่าเพราะว่าแฮนด์แฮนด์เขาจะขึ้นมาสูงนิดนึง
ใช่ครับ
เป็นเหมือน naked แล้วก็ใส่ใส่
สปอร์ต sport touring
fairing อ่า
เป็นจับบนจับบนจับบน
sport touring
ใช่
แหกคอ
อ่าใช่ ก็อันนี้ถ้าทางการขี่ก็ไม่ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ครับถ้าเทียบกับตัวสปอร์ตที่จะต้องหมอบหน่อยก็
เห็นเห็นว่าคันนี้โปรโมชั่นฟรีดาวนะ
ใช่ครับฟรีดาวแถมฟรีนอกจากฟรีดาวแล้ว
เหรอ
ฟรีจดทะเบียนพรบฟรีประกันรถหายด้วย
อืม แต่ถ้าตัวนี้ฟรีดาวผมถ้าถ้าฟรี Burgman ผมว่า Burgman นะ
อ่ะตอนนั้นโปรออกรถแปดบาท
โอ้โห
แปดสิบเอ็ดบาท
เออแปดสิบเอ็ดบาท
แต่พอลองนั่งแล้วเจ๋งจริงๆครับคันนี้ เบาะนี่กำลังดีดีไซน์มากระชับกว่า
มีแต่คนชอบครับมีแต่คนชอบ
เนี่ยแหละถ้าอันเนี้ยถ้าพูดกันง่ายๆว่าถ้าเราถ้าเราไปไปไปจองเฉยๆแล้วไม่ได้ขี่เนี่ย
อ่าใช่
เราก็แค่ได้ feeling แค่นี้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมมีจังหวะได้ลอง รถเขาเรียกว่ารถอะไรนะแบบนี้ สกูตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ big scooter
อ่าพวก big scooter ยี่ห้ออื่นมาเมื่อกี้โอ้โหพอมาขี่คันนี้ปุ๊บ ผิดคาด นึกว่าเออมันจะนั่งแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันใหญ่นะบางทีมันใหญ่เกินไปจนแบบเราอ้าขามากแล้วกลายเป็นว่าขาไม่ถึงแต่พอมานั่ง Burgman ปุ๊บเฮ้ยมันพอดีเข้ารูปกับก้นเราแล้วก็ขาเรามั่นคงขึ้นกว่ากว่าเอ่อยี่ห้ออื่นนะ
ใช่ แล้วก็
ลองมาดูฮะลองมา
ทางซูซูกิรับประกันเรื่องช่วงล่าง
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ลองเลยเราจะได้ลองอีกทีก็คือตอนวันรับรถเลยอ่ะ
อ๋อ อ่าใช่แต่ทีนี้พอเรานั่งไปเราไม่รู้แล้วว่า
ใช่ครับ
มันโอเคกับเราไหมแต่พอเนี่ยเราลองได้มานั่งปุ๊บผมผิดคาดเลยมาลูบๆคลำๆลองนั่งอันนี้คือครั้งแรกเลยที่นั่ง Burgman ผมตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ย
นี่
ทำไมมันนั่งสบายนะ
อันนี้แหละเรียกว่าอะไรนะ demo day มันดีตรงนี้นะ
อ่าใช่ Demo Day มันดีตรงนี้แหละ
ใช่ครับ เปิดเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ได้ลองให้เต็มทุกอย่าง
อ่าใช่ใช่ลองลองไปนั่งครับ big scooter ลองไปนั่งหลายๆยี่ห้อแล้วลองมานั่ง Burgman ครับเมื่อกี้ผมไปลองยี่ห้ออื่นมาแล้วผมก็ลองมานั่ง Burgman ดูโอ้โหต่างกันเยอะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในศูนย์กันไหม
เดี๋ยว
ใช่ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ยังยังจะดูอีกเหรอ
<laughs> โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่ด้านในศูนย์ของ
โอเค
Suzuki Motor Sales Corporation สาขาพัฒนาการครับ
ครับผม อ่าสำหรับข้างในศูนย์นี่เรามีรุ่นไหนที่จะเอามาโชว์บ้างครับในงานนี้
ครับโชว์ก็ หนึ่งครับ จิกเซอร์สองร้อยห้าสิบ เอส เอฟ ตัวเดียวข้างนอกสีเดียวกัน
อืม
จอดโชว์เป็น prop ให้ถ่ายรูปได้คันนี้
อ่าโอเคอันนี้
จัดเรียงอย่างสวยงาม
สายสปอร์ต
แล้วก็ผู้โดดเดี่ยวคันนี้
อืมผมคล่อมผมคล่อมแม่งทุกคันคล่อมคล่อมไม่ครบทุกคัน
เชิญครับ <laughs> คอมได้ทุกคันครับ คันนี้ สปอร์ต naked คลัตช์กลางคันคันเดียวคันเดียวของ Suzuki ณตอนนี้
อืมคันนี้เป็น naked เลย
Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ครับ
อืมถ้าทางการขี่ก็ประมาณนี้นะครับสบายสบายอยู่
ก็สไตล์ naked ก็คันนี้หลายคนชอบเข้าใจผิดว่ามันสามสูบ
อืม
จริงๆคันนี้สี่สูบเรียงครับ
จริงๆแล้ว อืมเสียงน่าจะนิ่มเสียงน่าจะนิ่ม
ใช่ เสียงนุ่มนุ่มไพเราะเลย
เรียกเอาขาตั้งลงเรียบร้อย
เรียบร้อยจองทันที
ได้ได้จองเลย อืม
<laughs> นี่ครับ
คล่อมคล่อมให้ดู
มาหมวดนี้หมวด
โอ้โหคันนี้ออกคาเฟ่
หมวดตระกูลหมวดตระกูลไฟกลม ทรงคลาสสิก
คันนี้คาเฟ่ครับ ว่าจะขี่ไปกินกาแฟ
ใช่
คือคือคือ
ว่า <laughs> เมื่อยไหมครับ
อาการค่อนข้างจะก้มนิดนึงครับสำหรับสายสายหมอบ อาจจะชอบฮะแต่ผมไม่ใช่สายนี้
ใช่เป็นทรง cafe racer ครับแฮนด์จับ
อ่าดูท่าทางการนั่งก็โอเคครับ
จับล่าง แฮนด์จับล่างมีโม่งมีเบาะ
อ่า แฮนด์จับใต้โช้คนะฮะ ก็จะออกหมอบนิดนึงฮะวันนี้
ตัวนี้เป็นตัว
ขอเข้ามาแล้ว
ตัวต้นฉบับของเจ้า เอส วี เอ็กซ์ ก็คือตัวนี้เป็น เอส วี หกห้าศูนย์ ตัวปกติ
อืม ตัวนี้เหมือนเปลี่ยน
ตัว
option อัพ option เพิ่มแต่งเพิ่ม
ใช่ครับ ตัวก็คือเอาตัวนี้ไปแต่งแหละพูดง่ายๆเอาไปแต่งเป็นแนว
อ่า
cafe racer ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันปกติเลยเครื่องเดียวกันครับเฟรมเดียวกันต่างแค่ชุดแต่งเฉยๆนี่เครื่องยนต์หกร้อยห้าสิบซีซีเครื่องยนต์แบบ
เครื่องเดียวกัน
V-Twin
อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
เสียงดุดัน
อันนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าผมเองก็เป็นสาย
ใช้ได้
naked ฮะถือว่าถ้าทางการขี่ทรงการขี่นี่คือก็
มัน naked
โอ้โหตายแล้วผมก็งงแล้วกำลังหิวอยู่ด้วยช่วงนี้
<laughs>
อาหารไม่ไปเลี้ยงสมองเลยตอนนี้คันนี้คล่อมได้ไหมเนี่ย
คอมได้ครับ
โอ้โห
น้ำหนักอาจจะเยอะนิดนึง
น้ำหนักคนคล่อม
น้ำหนักรถ
อื้อหือ
คันนี้ ใช่ Suzuki Boulevard ซี ห้าสิบ แปดร้อยซีซีครับ
แหมอันนี้เหมาะกับการขี่แบบว่า
อืมซูมเลย วิ่งด้วยสาย
ท่องเที่ยวชิลๆชมบรรยากาศนะครับ
วิ่งด้วยสายพานแถมเบรกหลังเป็นดัมเบรกด้วยคลาสสิกสุด
อื มแต่ถังน้ำมันค่อนข้างใหญ่นะครับวิ่งน่าจะได้
ๆใหญ่ครับใหญ่
แต่เป็นไมล์ดิจิตอลนะไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับมีเป็น
ดูคลาสสิกแต่ว่าใส่เทคโนโลยีเข้าไปด้วยแต่คันนี้เติมแก๊สโซฮอล์
ดิจิตอล
เก้าสิบเอ็ด ได้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
ก็ช่วยเรื่องของประหยัดอ่าเซเว่ครับ
ครับผม
ตามชื่อคลิปเลยลองขี่ก่อนซื้อจริงเดี๋ยวเราไปลองกันสักรอบนึงดีกว่าครับ
ได้ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขี่เป็น marshal นำเอง
ไปครับ เมื่อกี้หลังจากที่ไปขี่มาต้องบอกว่าประทับใจจริงๆครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลองครับเซลเอ๊ะจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
ครับงาน Demo Day นะครับไม่ได้มีจัดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ภายในเร็วๆนี้เราจะจัด part สองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับท่านใดที่พลาดโอกาสตอนนี้ไปสามารถติดตามข่าวสารทางเพจ Suzuki Bigbike Pattanakarn ได้ครับเราจัดกิจกรรมครั้งต่อไปในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ RenudaChannel ไว้ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็เพจ Suzuki Bigbike Pattanakarn ครับ
ว้าวเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ